สวัสดีครับเด็กๆชั้นป .ห้า ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้ครูอุ้มนำความรู้ดีๆมาฝากเด็กป .ห้า อีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวชวนคุยก่อนนะอย่าเพิ่งเริ่มเรียนชวนคุยกันก่อนเด็กป .ห้า มาสอนอยากรู้ไหมแงมนิดนึงเออวันนี้เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรวันนี้ครูอุ้มจะสอนเรื่องประโยคลูกจะสอนเรื่องประโยคป .ห้า มีพื้นฐานเรื่องประโยคหรือยังมีแล้วเราเรียนผ่านกันไปแล้วตั้งแต่ต้นปีที่แล้ววันนี้เนี่ยครูอุ้มเห็นถึงโอกาสอันดีในช่วงปิดเทอมถูกไหมจึงนำเรื่องประโยคเนี่ยกลับมาทบทวนอีกรอบหนึ่งดังนั้นเด็กป .ห้า ฟังแบบชิวๆเลยเพราะว่ามีพื้นฐานอยู่แล้วอ่ะเริ่มเรียนเลยดีกว่าเรื่องประโยคลูกประโยค เรื่องแรกที่ครูอุ้มจะสอนเกี่ยวกับประโยคก่อนที่เราจะเรียนประโยคทุกชนิดเราต้องรู้จักส่วนประกอบของประโยคเสียก่อนส่วนประกอบของประโยคเนี่ยมีสองอย่างหนึ่งหนึ่งอะไรลูกหนึ่งพร้อมกันหนึ่งภาคประธาน สองภาคแสดงงงไหมภาคประธานกับภาคแสดงงงไหมไม่งงเนาะยังไม่งงนะยังไม่มีอะไรน่างงนะอ้าวดูซิว่าภาคประธานกับภาคแสดงเป็นยังไงเอาเริ่มที่ภาคประธานก่อนภาคประธานเนี่ยจะประกอบด้วยประธาน และขยายประธานแค่นี้เลยภาคประธานคือประธานกับขยายประธานเช่นประโยคนี้นะลูกแมวสีดำกินปลาทูอะไรเป็นประธาน อะไรเป็นประธานแมวเป็นประธานถูกไหมแมวเป็นประธานอะไรเป็นขยายประธานสีดำเป็นขยายประธานแมวสีดำจบผ่านแค่นี้นี่คือภาคประธานเนาะต่อไปคนไทยสมัยโบราณสัญจรทางเรืออะไรเป็นประธานลูก อะไรเป็นประธานเด็กๆคนไทยถูกไหมคนไทยเป็นประธานปึ้ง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 เป็นประธาน
ครูการเขาให้เออลูกสาวภาษาแปดหน้า
อะไรเป็นขยายประธาน สมัยโบราณไงขยายคนไทยอีกทีหนึ่งคือไม่ใช่คนไทยสมัยนี้นะเป็นคนไทยสมัยโบราณที่สัญจรทางเรือผ่านไหม
แปดหน้าเลยนะ
อันนี้ก็คือประธานกับขยายประธานเราเรียกว่าภาค
ใช่
เดี๋ยวเวลาเข้าไป
ประธานนั่นเอง
โอ้
เครียดแล้วก็จะไปดูเรียน
ต่อไป ภาคแสดงบ้าง
โอ้ยเจ็บ
ครึ่งชั่วโมงทำไหมดิ
ภาคแสดงคืออะไรภาคแสดงคืออะไร
ดูพี่การกับพี่หวานหมู่บ้านสยอง
ภาคแสดงก็จะประกอบไปด้วยกริยา
ทำไหม
ขยายกริยา กรรมกับขยายกรรมมีสี่ส่วนมีสี่ส่วนเนาะก็มีกริยา
อันนี้อันที่สองแล้ว ถ้ารู้มาหนูมียูทูบของตัวเองด้วย
ขยายกริยาและกรรมกับขยายกรรมเช่น
ฮะ
นักเรียนทุกคน
ฮะ
สวมเสื้อสีขาวสะอาด
มียูทูบของตัวเองด้วย
สมัครเหรอ
ในวันปฐมนิเท
ไม่ เขาถ่ายวิ
ศอ่าอะไรเป็นประธานเอาเอาประธานก่อนประธานก่อนประธานคือนักเรียนถูกไหม
เราถ่ายใช่ไหมเสร็จแล้วมันจะมี บวกลงข้างล่างเสร็จแล้วก็กดไปแล้วก็อัพโหลดวิดีโอแค่นั้นแล้วก็ตั้งชื่อช่องของตัวเอง
ขยายประธานคือทุกคนคือไม่ใช่นักเรียนคนเดียวนะ
กำลังถ่ายอยู่
นักเรียนทุกคนเลยดังนั้นทุกคนเนี่ยขยายนักเรียน
มีแอปถ่าย
สวมคืออะไรลูกสวม
ไม่ไม่เสีย
สวมคือกิยาใช่ไหมสวมคือกิยาเสื้อ
น้องเขาเติมร้อยมาหมดเลยเห็นไหม
เสื้อคืออะไร
พ่อเมียมาบอกพ่อ
เสื้อคือกรรม ถูกไหมถูกสวมสีขาว
ไม่ได้ทำอะไร
จริงอ่ะ
ขยายกรรมก็คือขยายเสื้อเสื้อสีขาวสะอาด
จริงก็แม่ก็หนูโทรไปหาแม่
ขยายกรรมในวันปฐมนิเทศขยายอะไรในวันปฐมนิเทศขยายอะไรลูกขยายกิยาคือสวมในวันปฐมนิเทศนั่นเองอ้าวผ่านแล้วหนึ่งประโยคเนาะพอเข้าใจไหม พอเข้าใจไหมเข้าใจนะต่อไปคุณพ่อพาลูกสาวคนสวยไปเล่นเครื่องเล่นอย่างสนุกสนานอะไรเป็นประธาน อะไรเป็นประธานลูกคุณพ่อเป็นประธาน กริยาล่ะพาไงพาคือกิยา กรรมคือ ลูกสาวเออลูกสาวถูกคุณพ่อพาไปนะคนสวยคืออะไรลูกสาวคนสวยคนสวยคือ ขยายกรรม ไปเล่น ไปเล่นเครื่องเล่นเครื่องเล่นคืออะไรไปเล่นเครื่องเล่นคือขยายอะไรลูกขยายกิยาเนาะพาไปเล่นเครื่องเล่นอย่างสนุกสนานก็ขยายกิยาเช่นกันงงไหมเนี่ยเอาอีกรอบหนึ่งคุณพ่อเป็นประธานพาเป็นกริยาลูกสาวเป็นกรรมคนสวยเป็นขยายกรรมไปเล่นเครื่องเล่นคืออะไร ขยายกริยาคือพาไปเล่นเครื่องเล่นถูกไหมอย่างสนุกสนานก็คือขยายกริยาคือเล่นอย่างสนุกสนานนั่นเองอันนี้ก็คือภาคแสดงจบแล้วนะจบแล้วทั้งภาคประธานและภาคแสดงแต่ว่ายังสอนไม่จบมาถึงจุดนี้ต้องทบทวนก่อนส่วนประกอบของประโยคมีสองส่วนคือหนึ่ง ภาคประธานและสองภาคแสดงภาคประธานก็จะมีประธาน กับขยายประธานภาคแสดงก็จะมีกริยาขยายกริยาและกรรมกับขยายกรรมไม่งงเนาะไม่งงใช่ไหมไม่งงงั้นไปต่ออ่าไม่งงต้องไปต่อคราวนี้เวลาเราเรียนประโยคเนี่ยมันจะมีประโยคแบ่งออกเป็นสองชนิดสำหรับป ห้า คือประโยคสองส่วน กับประโยคสามส่วนเอาดูประโยคสองส่วนก่อนง่ายมากประโยคสองส่วนชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสองส่วนดังนั้นมันมีแค่สองส่วนคือหนึ่งมีประธานกับสองมีกริยาถ้าเห็นแค่ประธานกับกริยามันคือประโยคสองส่วนทันทีเช่นน้องเดินอะไรเป็นประธาน น้องเป็นประธานอะไรเป็นกริยาเดินเป็นกริยาจบจบปะง่ายมากนี่คือประโยคสองส่วน ต่อไปเรือแล่นอะไรเป็นประธานเรือเป็นประธานอะไรเป็นกริยาแล่นเป็นกริยาจบแล้วนี่คือประโยคสองส่วนก็คือมันมีแค่อะไรประธานกับกริยาเท่านั้นเองต่อไปฝนตกอะไรเป็นประธานฝนเป็นประธานอะไรเป็นกริยา ตกเป็นกริยาอันนี้คือฝนตกถ้าครูอุ้มบอกฝนตกฝนเนี้ยก็คือต้องเป็นเม็ดถูกไหมแต่ถ้าครูอุ้มบอกว่าฝนตกบันไดแสดงว่าฝนเนี่ยเป็นอะไร เป็นคนนะฝนเป็นคน ฝนตกบันไดอ่าฝนจะเป็นคนทันทีอ้าวผ่าน สรุปอีกรอบหนึ่งสิประโยค
ขอให้ซุมหมู่เจ้า แดงนี้ แสดงความยินดี เป็นเทื่อสุดท้ายแม่นอ้ายสิ